สวัสดีครับเพื่อนๆที่กดติดตามช่อง Fomm One Family นะครับแล้วก็ผู้ที่มาใหม่ด้วยเนาะ ผมชัยนะครับเป็นเจ้าของช่อง Fomm One Family นะเดี๋ยววันนี้จะพามาชาร์จไฟกับ พี เอ นะครับหรือว่าชาร์จไฟกับการไฟฟ้านะครับสำหรับที่การไฟฟ้าเวลาเข้ามานะครับก็จะมีที่ชาร์จไฟให้ จะเป็นจุดชาร์จไฟของ Volta นะครับตรงนี้นะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เดินทางมาได้เลยนะครับจองได้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่สำหรับรถที่เป็น มีปลั๊กฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นรถ Fomm One ที่มีปลั๊กชาร์จก็สามารถชาร์จตัว prototype ตัวนี้ได้นะครับโดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับตัวนี้ชาร์จฟรีนะครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับตัวนี้ก็สามารถสแกนชาร์จได้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีการตัดเงินผ่านบัตรเครดิตด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากที่ชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยจะมีการคืนเงินให้นะครับตัวนี้ก็ชาร์จฟรีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าภายในนี้เป็น ราชการนะครับหน่วยงานราชการก็เลยจะชาร์จฟรีนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ของผมหายไปสองขีดเห็นไหมครับระยะทางที่ใช้ไปทั้งหมดก็คือ ห้าสิบสามจุดสอง กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วก็จะนำหัวชาร์จ หรือว่าปลั๊กชาร์จที่เตรียมมานะครับไปชาร์จกันนะครับ แล้วผม ผมเคยพาชาร์จตัวที่เป็น ตัว full power plug ตัวสมบูรณ์แล้วนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาชาร์จตัวทดลองนะครับหรือว่าเรียกว่าตัว prototype ก็ได้นะครับตัวนี้ เออตัวนี้ก็ชาร์จฟรีนะ ก่อนที่เราจะทำการชาร์จเราต้อง สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าสแกนเรียบร้อยปุ๊บเราได้ลิงก์นะครับ เราก็จะมาเลือกจำนวน จำนวนเงินหรือว่าจำจำนวนชั่วโมงในการชาร์จนะครับ ค่าไฟคิดหน่วยละห้าบาทนะครับ เนี่ยครับหน่วยที่ได้รับก็คือสี่หน่วยนะครับเวลาชาร์จก็คือสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งเดี๋ยวผมจะขอเพิ่มไปอีกสักหน่อยเนาะสองชั่วโมงเดี๋ยวมันจะตัด เอาเป็นสักสามชั่วโมงเนาะแปดหน่วยนะครับที่จะได้นะครับ คลิกตรงนี้ปึ้งจ่ายเงิน อันนี้เป็นจ่ายเงินแบบเทียมนะครับเป็นแบบทดลองเนาะ ระบบก็จะเริ่มทำงานเลยนะ อันนี้ผมก็เตรียมปลั๊กมาด้วย เป็นปลั๊กแบบนี้ จริงๆแล้วสามารถที่จะใช้ปลั๊กตัวนี้เสียบได้เลยนะครับ เสียบเลยก็ได้นะนี่แขวนเอาไว้ นี่แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากให้ปลั๊ก ตากแดดเท่าไหร่ก็เลยเตรียมปลั๊กไฟมาด้วยซึ่งเป็นสายเบอร์ใหญ่เนาะ ก็เรียกว่าสบายอยู่แล้ว เสียบปลั๊กเลย เสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บผมก็จะนำ ดูว่าไฟเข้ายัง เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ หน้าแตกอ่ะ ตึง เข้าแล้ว เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กสิหรือว่าปลั๊กไฟผมเสียว่ะ อืม ปึ้ง ไฟยังไม่เข้าเลยอ่ะ อืม เช็คที่แอปพลิเคชันเมื่อกี้อาจจะกดอะไรผิดพลาด ท่านสามารถชาร์จไฟได้จำนวนแปดหน่วย โอเค ไฟยังไม่เข้าเนาะ เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่ ถอดก่อน โอ้ย สี่สิบบาท ยอมรับจ่ายเงิน ปึ้ง โอเค มาไหมเอ่ย เขาไม่ให้ชาร์จแล้วหรือเปล่า อ้าวมาแล้วไฟมาแล้วครับผม ติดแล้วตอนนี้คือแสงมันจ้ามากไงพระอาทิตย์ตอนนี้ บ่ายสองครึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ ร้อนอะนะ มองสถานะไฟอะไรไม่ค่อยเห็น โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้เราดูที่หัวชาร์จดีกว่า ตอนนี้ไฟก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำปลั๊ก เสียบชาร์จนะครับ เป็นปลั๊กหัว Type ทู นะครับ ถ้าเป็น รถ Fomm One นะ นี่หัวเป็นแบบนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่ตอนนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวของรถ Fomm One นะครับ เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาก่อนโควิดนิดนึงเอง โอเค ว้ายสะดุดสะดุด สะดุดปลั๊ก ยังชาร์จไหมเอ่ย โอเค สถานะไฟก็จะขึ้นกำลังชาร์จไฟนะครับ เนี่ยฮะ การเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว connecting การชาร์จไฟ charging อันนี้เป็น power สีแดง ถ้าขัดข้องก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ ไป นี่คือรถ Fomm One นะครับ รถ อี วี นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปในรถดีกว่า ตอนนี้ก็ เริ่มชาร์จแล้วนะครับ เวลาชาร์จประมาณสองชั่วโมงก็น่าจะเต็มแล้ว สองถึงสามชั่วโมงนะสำหรับแบตสองขีด ผมลงมาช้าไปนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันตอนที่ เอ่อผมถอดสายชาร์จแล้วกันเนาะไม่แต่ไม่แน่ใจว่าจะเต็มหรือเปล่านะ โอเคครับ ตอนนี้กลับมาที่รถแล้วนะครับ ที่ปิดประตูรถเพราะว่าข้างนอกเสียงก่อสร้างดังมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าชาร์จเข้าไหม แล้วเป็นยังไงบ้าง ต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็สถานะแบตก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ได้หกขีดเต็มแล้วนะครับ สัญลักษณ์ของปลั๊กยังคงกระพริบอยู่นะ ก็น่าจะใกล้เต็มแล้วแหละ อีกนิดเดียวก็เต็มแล้วนะครับสำหรับเวลาที่เราชาร์จไป ตอนแรกนะ ก็บ่ายสองครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ บ่ายสองครึ่งบ่ายสามสี่โมง ประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงนะครับในการชาร์จครั้งนี้เนาะ ก็ถือว่าทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับเจ้าปูป้าปักตัว prototype ตัวนี้หรือว่าตัวทดลองนะครับ ตัวโน้นเป็นตัวที่ใช้งานจริงขายจริงนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่มีปลั๊ก Type ทู มาให้เลยนะครับเราไม่ต้องใช้เต้ารับของเราแล้ว เราไม่ต้องใช้ปลั๊กชาร์จของเราซึ่งสะดวกมากเลยแต่ตัวนี้จะมีการที่จะต้องกรอกเกี่ยวกับ เลข บัตรเครดิตแล้วก็ ข้อมูลนิดหน่อยนะครับก่อนการใช้งานครั้งแรกเนาะครั้งต่อไปก็ระบบจะจำข้อมูลไว้แล้วนะครับ โอเควันนี้เราก็ลาไปสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันไม่รบกวนเวลาของทุกท่านมากมายนะครับวันนี้ การชาร์จไฟที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ สามารถเข้ามาชาร์จได้ฟรีนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้งานรถไฟฟ้านะครับแล้วก็ขอให้ ท่านที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับสบายใจได้นะครับช่วงนี้ในประมาณหนึ่งว่าถ้าบ้านพักของท่านอยู่ใกล้กับการไฟฟ้าเนี่ยท่านสามารถที่จะนำรถ มาแวะชาร์จฟรีได้นะครับสามารถขออนุญาตกับทางหน่วยรักษาความปลอดภัยแล้วก็เข้ามาชาร์จได้เลยนะครับ โอเค ลาไปจริงๆละสวัสดีครับ ครับอย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกเนาะว่า เราชาร์จไปประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่า เกือบสองชั่วโมง แบตที่หายไปสองขีดตอนนี้ก็ลดไปแล้วหนึ่งขีดนะครับวิ่งมาแล้ว เก้าจุดหนึ่ง เนื่องจากเรายังชาร์จไม่เต็มนะเห็นไหม ข้อเสียของรถฟองวันก็คือตรงนี้แหละที่ว่ามาตรวัดของกิโล เขาเรียกนะ ระดับแบตเตอรี่เนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ยังไม่เต็มนะปลั๊กยังคงกระพริบอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเหลืออีกเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแบตถึงจะเต็มเนาะ ก็ถ้าสามารถตัวใหม่ปรับปรุงตรงนี้มาได้ก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของรถเราเนี่ยดีขึ้นนะในเรื่องของแบตเตอรี่ แต่ว่าถ้าแบตเตอรี่เต็มหกขีดแล้วรูปปลั๊กเนี่ยนิ่งนะ แน่นอนเลยรถเราเนี่ยทำได้ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรแน่นอนนะครับมาแข่งกันได้เลยสำหรับรถที่อยู่ในตลาดที่บอกว่าระยะหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบมาแข่งระยะกันได้เลยนะครับ <laughs> จบแล้ว